สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม
อาเชอร์ไม่กลางเหรออาเชอร์
เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ AP-normality วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Hero of Universe เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาเล่นโชว์กันเบด
ไปกลางโดนเฟยไง
เราจะมาดูกันว่าจะเกรียนเหมือนตาที่แล้วหรือเปล่า
เออเล่นกลางเลย
<laughs> วันนี้เราผม
กูไปสุดท้ายเจอไวโล
ก็อยู่กับผมปอนโหดกระโดดเย็ดกับดอดิสับโดดเช่นเคยนะฮะ
เจอกันในโตแล้วเพื่อนโดนกดเลยเว้ย
พี่ดิดครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
พูดถึงไปกลาง
หวัดดี
ในวันดี
พูดใหม่ดิไม่เห็นดังเลย
หวัดดีครั
สวัสดีครับ
บ
เออได้ยินได้ยิน
เย็ด ให้ ดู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  เราจะมาโชว์กากกัน อ้าว โนแมนไม่กลางเหรอ
ไม่กลางครับเอาเลย
ไปกลางครับเอาเลย
พี่พี่เดียดเจอมาแล้วแหละไง
อย่างนี้เราก็โชว์โหดได้อย่างสุภาพเรียบร้อย เย็ดเค เรามาดูกันดีกว่า
คนนี้ คนที่เล่นโนแมนมากับเรา
อ๋อ มากับพี่ใช่ไหมเนี่ย
อืม เล่น
ย้ายพา
น่า
ย้ายพาแหลกเกิดอย่างเดียวนะ
แรกเกิดอย่างเดียวนะ
พี่ดิดพี่ดิดผมมีคำถามมาถามพี่
แม่งพาแรก
แม่งชาแหลกมัน
ว่าครับ
โกงอ่ะ
โกงอ่ะมันมี
คิวใบ
ประเทศอะไรขาดลอลิงไม่ได้
skill ใบ้ด้วยมันโกงมาก
คือประเทศอะไรวะ ไม่รู้ครับ
ประเทศเกาหลี ถ้าขาดลอลิงแล้วจะเป็นเกาอะไร
<laughs>
<laughs>
เงาหึง
อืม <laughs> ผมนี่ยื่นโคกให้มวยเลยนะ
อ่า ผมนี่คนที่ห่างเหินแล้วล่ะ
อืมเป็นคนดีไม่ห่างเหิน ผมนี่อยากจะดีกับเธอหลายๆเท่า
อือหือ
<laughs>
ดีๆทั้งนั้น
ดีๆทั้งนั้น
ตอนตอนตัวบนมันมีตัวอะไรอยู่หนึ่งวะ
นะพาราแลกยังไงครับ ผมไม่กลัวคุณแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลยผมไม่กลัวหรอก
เย็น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 
ผมไม่กลัวเลย
เย็นตันได้ไง
ผมไม่กลัวเลย
เยอะก็เยอะ แต่
นั่นเสียงคนไม่กลัวใช่ไหมนะ
กูไม่กลัวเลย
เอาไปเร็วเล่นเพื่อนตายปะเอาไปเล่น เอาปะเอาปะแต่ตันโดนตรงนี้ตันช่วยกูนะ
มึงจะไปไหน มึงจะเอากูเหรอไฟเหรอไฟเหรอจะไฟก็ยอมได้ มันยังไม่ได้ทำอะไรกูเลยจะไฟอย่างเดียว อุ้ยอ้าว
อ้าว
ชิบหายแล้ว ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ย
ตันโดนเพื่อนเอาเอากี่ไม้ปะ
<laughs> วันละแรกวันละแรกไม่กล้าเข้า
เป็นโรคขอนี้เราสั่งกดหมดแล้วเพื่อนเราสั่งกดมาแล้ว
เอาไหมพี่เอาไหม
ก็ยอมได้
ได้
ผมไม่ต้องถือเกียรติว่าเรียกพี่ก็ได้
มีคนน้ำเขียวไอ้สัตว์
อุ้ย
<laughs> เอาไหมพี่เอาไหม
ตันเลยเดี๋ยวจัดให้
ตัวอะไรหายวะ
นั่น
มันก็ไม่หายมันก็ไม่หาย
อืมผมนี่เป็นคนดีไม่ห่างเหิน
ไปดูรูนอะน่าจะมีอยู่
นั่น
อุ๊ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอุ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 ้ย มันดูดเราอะ
ผมเล่นไม่เป็นนะพลังแรกอะ
เล่นเล่นเล่นพอได้แต่เล่นไม่เก่ง
ด้วย
ก็เล่นยากพอตัวอยู่นะพาราแลกอะ มันต้องใช้ความสามารถพิเศษ แบบดิจิมอน
ภาระลาจะเกิดแล้วนะ ลาไปสองวัน
ยังไงเนี่ยข้างล่างบวกได้ไหม
เอาไม่ได้ทำไม่ได้
ข้างล่างอะบวกได้ไหมเดี๋ยวจะไป
ผมเคยไปเจอโนแมนห้าสิบท้ายสูตรอะไล่คิวอะ
no man no man
เออ
no man นี่มันคือไม่ใช่ผู้ชายแล้วล่ะ อุ้ยทำไมต้องทำเราแบบนี้ด้วยเราทำอะไรผิด
หมันไส้
อย่ามาทำกับเราเช่นนี้สิ โอ้ยไอ้สาร กูยังไม่เคยไปไฟกับพ่อเลยนะ
โอ้ชิบหายแล้ว
มึงจะเอากูเหรอ
นี่ไง สุดยอดพี่
รู้สึกไม่มีที่ไหน กลางหาย
กลับไปเลยก็รู้
กลางหายนะกลางหาย
กลางหายนะกลางหาย
เออ
ยังไงยังไง ผมก็ยังเป็นคนที่ดีไม่ห่างเหิน <laughs> ชอบจังเลยคำเนี้ย โอ้ย double damage โอ้โหของโปรด
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้า ยังไงเนี่ยให้ support คิว
<laughs>
จะไปไหนล่ะพี่ จะไปไหนอะ จะไปไหน พี่อย่าหนีผมสิ
โอ้โห
โอ้ย
มันนำมาขยี้แล้วแล้วพี่
อุ้ยยังไงข้างล่างอะ
อะไรเหรอ
ศัตรูหายไป
ศัตรูอยู่
อย่าไปกลัวอย่าไป
ระวัง
นี่
กลัว
อ้าวรักหน้าคิวแล้วก็หลุด
ทหารเร็ว ใจสัก อ้อย double จะหมดแล้วอ่ะ อุ้ย
Twice the hangman cry.
เยดเค อื้อหือ
นั่น
One of our buildings is being desecrated.
โอ
Two souls mortals die.
้ ดูดูแม่งโหดชิบหายใครก็ไม่รู้
ท่าอย่างเดียวเดี๋ยวเราท่า carry on เคาน์เตอร์นะ
<laughs>
เดี๋ยวมึงแหลมไง
เดี๋ยวแหลมเดี๋ยวแหลม ปาบก็ให้ ปาบ
อ่าโอ้ยครับ
ปาบได้ทิ้ง
เข้า
หืม
ปาบ
ปะทะตรงนี้
ปาบก็ให้ เอ้ย ปาง เปง โป่ง ปาง ปาง
ปักปักเป่าไว้เพื่ออะไร
ใบครับสไลด์มาหาเราแล้วใบ
ใบ ใบแล้วก็ดูดมานานเนี่ย
เฮ้ยล่างพลังงานเข้าอ่ะ
เฮ้ยล่างกำลังเข้าอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย
แล้วถ้าเกิดว่ามันใบแล้วมันจะพูดได้เหรอ
เออว่ะ ถุยคนละใบกัน
So much blood! Oh, wonders Jack the Ripper is envious of this happen. The Butcher, two souls, six souls.
The Butcher <laughs>
งานนี้กูส่งน้องกูอย่างเดียว ส่งไปสบายอย่างเดียวเลย
โอ้ กะจะไม่ให้กูเกิดได้ใช่ไหม <laughs> ไอ้ขัดโลกขับล่าไหม อ่าน่ะแย่งคลิปเราอีกดูดูดู ดูดูพี่แม่งใจดีชิบหายเลยแย่งคลิปน้อง
จะดูไม่ออกเลยครับ
<laughs> นั่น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 
ไม่ทัน
นั่นนั่นนั่น
ไม่เป็นไร
ดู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  อย่าอย่า ลาลาลา
ลอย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 ในบรรทัดโซน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนแน่ <laughs> ต่างคนต่างกลัว
Denied.
นั่นไงกูนึกแล้วเชียว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนเขาให้ยังไงฮะ
โดนครับ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
อืม
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ตอนนี้มันยังกล้าๆไกลๆอยู่
กากาไกลไกล สักพักมันก็จะกลายเป็นเทพใช่ไหม เอาไหมคุณพี่ผมมีมานาเอาไปกดไป
ผมไม่มีครับมาเอาไม้ผมสิ
One of our buildings is being desecrated, minion.
ให้กูต้องเดินอ้อมไปกันนะ ดูไก่ตื่นหมดเลย จะเล่นน่ารักหน้า
แล้วผมกดผมกดไปเลยนะสามสามที
เอาให้เต็มที่เลย
ไม่ต้องห่วงครับเรื่องเอาผมเต็มที่อยู่แล้ว
อืมคนละเอากัน
เอามานาเนี่ยอ้าวนั่นไง
อ๋อ จะได้ไหมเนี่ย ฟาบเขาให้
Dead will feast heartily tonight.
<laughs> โอเค
<laughs>
โอเคเอาข้างล่างอ๋อไปพาได้ด้วย โดยกองสนับสนุนจากขวดจากกันเบสนะฮะ <laughs> โดขวดกูยังไม่ได้คืนเลยสัตว์
เป็นพระคุณอันใหญ่หลวงครับ
เป็นบุญคุณอันใหญ่เลย
เฮ้ยเพื่อนมานาไม่มีนะจะเข้าจะอะไรดูผมด้วยผมด้วย
เฮ้ยเพื่อนมานาไม่มีนะจะเข้าจะอะไรดู
สัตว์มันเบ้ยสัตว์มัน
ล่างล่าง เล่นเพื่อนล่าง เล่นเล่นก่อนเล่นเล่นก่อน เล่นเล่นก่อนเร็วคนนะ
กูโดนละกูโดนละกูโดนละ
เล่นมานอน
ดิปอนยิงดิ
ยิงอะไรเล่า อ๋อไอตัวนี้เหรอ เฮ้ยพี่กลับกลับก่อน กลับก่อนกลับก่อนเย็ดเค เหี้ยกูตายเบย
กลับเลยเนี่ยกลับ
Hellborn just
อดอิ่ม
แล้ว
knocked one of their
เลยสัตว์เย็ดแม่ อืม กูอดอิ่มมอทอ
ไอ้เฮ็ด
ช้า บอกให้
ดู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 เพสเลต
ก่อนมันก็ไม่หยุดอ่ะ
ดูเพสเลตดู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 โดนปัน ดูเพสเลตมันเอ้ยนั่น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 บินดิเพื่อนบินปาก เพสเลต เฮ้ยขอ
ดูดีๆก็ได้ขวดดูดีๆก็ได้ขวดฟรีเฉยเลยวะ
เอ้ยเอามาคืน
ขวดน้องผม
เอามาอ้าวเอ้ยผมผมได้แล้ววะ
อ้าว ใครขวดวะ
ผมได้ผมได้มาแล้ววะพี่
เฮ้ยยางขวดเองอยู่กับพี่นะ
เนี่ยก็ดูดิผมได้จากอันเนี้ย ได้จากไวโล
อ๋อ
โอเค
เอองั้นขวดนี้ให้พี่
โอเคจัดไป
ไอ้กูหายไปเลย
ดูดูดูเพชรสเลตเราโอ้โหธรรมดาที่ไหนดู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 
ตาย ตาย
Lightning speed.
ถือว่าช่วยกันแล้วกัน
เห็นคิวได้คิวได้เอาใหญ่
<laughs> อ่ะลักนากูบอกกูจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยมาทำไม
น้องแมนได้ไปช่วยไหมครับ
One of our buildings is being desecrated, minion.
โอ้ระดับโนแมนเทพอยู่แล้ว
บ้านั่นไง
นั่นไงบอกแล้วเทพ โคตร
Legion just lost one of their towers.
พี่ทำไมพี่เล่นเก่งจัง
โอ้
นี่ทำไมพี่เล่นเก่งจัง
เราเล่นเป็น ใช้ก็ไม่แข่ง
<laughs> ดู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 อารักหน้าอารักหน้า
พอเล่นได้ เวลาเข้าใจ
นั่นนั่นให้ไปช่วยไหม
โอ้โหโดนฆ่าเลยเจ๊
นั่น
มันไม่ตาย
ไอ้กำเบดไอ้ทุเลศ
<laughs> ไอ้ดูเรื่อง อ่าก็ไม่รู้เรื่องสักหน่อย
เข้าเข้า
Just lost one of their towers.
นี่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  เอา มันสับไปแล้วมันสับไปแล้ว
แม่เดินเข้าป้อมเลย
มีวิ่งเดี๋ยวจะฆ่าให้ดู
ไอสัตว์เอ้ยอีกนิดเดียวเอ้า
มีครับบิงอะ แต่มานาหมด
จัดไป
โดนจนได้แหละ
เดี๋ยวขอเอาคลิปให้ดู
Thrice the hangman cried. One of our buildings is being desecrated, minion.
เออตายเบ ย โอเค
ทำไมกำเบดโหดจังวะนะ
ดูดูดู <laughs> อืม
แต่ไอ้กำเบดเนี่ยไม่ใช่ไงเนี่ยยิงของกูทิ้งอีก
อืม ดูนะดูนะ กูไปแหละกูไม่อยู่แล้ว
เลยบอกได้
อยู่ด้วยมัน
One of our buildings is being desecrated, minion.
เฮ้ย
นั่น
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เพื่อ
One of our buildings is being desecrated, minion.
เก้าหนึ่งแล้วมันไม่ตายแล้วโดน
ตัวกำเบดไง
เออเอ้ยสวิตเบสสวิตเบสอ่ะ
อ๋อโดนวิทเบดสับ
พี่ใกล้ตายแล้วเลย
อืม เอออีกนิดเดียว
ครับ
กำลังงับเลย
อืม กูนี่เตรียมอันติเลยอ่ะ
ตัวมันไวไปหน่อยโทษที ว่ามันเข้าไง
ครับ
เดี๋ยวดักรอฆ่าคนแถวนี้
นั่นนั่นแย่งคลิปกูอีกเอาเอาเข้าไปนั่นนั่น
เฮ้ยอยากมีคนมาให้ฆ่า
มาดูไปเฮมาบึ้มนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยผมโดนนะพี่
ทีเดียวจบไปเลยดีกว่า
นั่น
นี่ <laughs>
ดูดิทำไมต้องทำกับเราแบบเนี้ย
สู้พี่แมนเราไม่ได้ครับใส่ได้ไปเลย
สอง
แล้วแต่กูฟันไม่ได้อะไม่ใส่เกาะ
เออ
Well done.
อ่านชนะเฉย
พอ
เลย
You have won this match.
เดี๋ยวขอฆ่านี่ก่อน
เออ
อู้
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เออพี่โหดว่ะ
เอาแล้วครับก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะฮะมันก็จบแบบง่ายดายมากอะ โคตรง่ายอะ
โอ้ย
พี่เดชขอลาท่านผู้ชมหน่อย
ครับผมสวัสดีครับโชคดี happy birthday
ครับผม
ไปแล้วเหรอ
ยังครับ
ไอ้บอกใคร
ถูกใจ
มันถ่ายอันนี้ในเครื่อง ถ่ายวิดีโอ
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ถ้าชอบใจแม่ง โคตรๆก็ subscribe ให้ด้วยนะฮะ
ก็ต้องขออวยพรให้กับท่านชายนะฮะ
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> ขอให้ท่านหายเศร้าและให้ยาวขึ้น
โอเค <laughs> อะไรยาวไปอะไรยาว
ยามหลับตื่นอย่าตระหนกอกผวา
อ่า
ให้ใหญ่ขึ้นให้ยาวขึ้น
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีละนิดยามนิทรา ใหญ่ยาวที่ว่าคือหน้าที่และการงาน
ไอ โอเค อ่า <laughs> เวฟลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เออ